ไทยพบผู้ป่วยโอไมครอนสะสม หนึ่งร้อยสี่ ราย ล่าสุดพบอีกสองรายที่ขอนแก่น
ที่ว่าต่อไปนี้นะครับไอ้เชื้อตัวนี้มันจะครองโลก
อุ๊ย
มันว่ามันกระจายเร็วใช่ไหมครับบ้านเรานี่ครับไม่กี่วันที่ผ่านมายอดล่าสุดณตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่คนที่ติดอยู่ครับ
อืม แป๊บเดียวร้อยหนึ่งแล้ว
นี่ครับจากการชี้แจงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับออกมาเลยบอกว่าประเทศไทยตอนนี้พบนี่นะสายพันธุ์โอไมครอนรวมหนึ่งร้อยสี่รายครับจำนวนนี้ยืนยันยี่สิบสองซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามสัมผัสทั้งหมดอีกมีหนึ่งครอบครัวที่เดินทางจากกาฬสินธุ์ไปอุดรธานีกลับเข้ามากรุงเทพภายหลังจากกลับมาจากต่างประเทศครับนี่นะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางการแพทย์นะครับต้องให้ข้อมูลซะก่อนนะครับดูกันให้รอบด้านว่าไอ้เชื้อที่ว่านี้ระหว่างเดลต้ากับไมครอนเนี่ยโอไมครอนเนี่ยนะอาการนะครับไม่ได้รุนแรงต่างกันหรอกเพียงแต่ว่าโอไมครอนมันติดเร็วครับกระจายเร็วเพราะฉะนั้นนะครับเห็นตัวอย่างก็อยู่ที่ฝั่งยุโรปครับตอนนี้แต่ฝั่งไทยเราก็ต้องระวังบางเต็มที่เพราะฉะนั้นวิธีการที่สำคัญที่สุด
ทำไงคะ?
คือการฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้ได้มากที่สุดในตอนนี้ในการป้องกันครับ
เออ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง